ก็ในทวีปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องกระบวนการ เค เอ็ม สี่ขั้นตอน การถอดความรู้ต้องทำยังไงบ้างนะคะ และมีเครื่องมืออะไรที่เรามาใช้ในการถอดความรู้ค่ะ แล้วก็มารู้จักระบบจัดการความรู้ของกฟผ.กันนะคะ โอเคจำได้ไหมที่พี่เอได้พูดตอนต้นชั่วโมงนะคะ ว่าความรู้มันมีอยู่สองประเภทเนาะก็คือ tacit ความรู้ฝังในตัวคน แล้วก็ explicit ความรู้ชัดแจ้งนะคะ ตัวความรู้เนี่ยมันสามารถมันเริ่มต้นจากการลงมือทำและสังเกตในตัวตัวคนเองก่อนจนเกิดประสบการณ์ แล้วก็เป็นการถ่ายทอด ประสบการณ์ให้ออกมาในรูปแบบ explicit ให้ทุกคนสามารถมีเอกสารหรือว่ามีตำราสามารถจับต้องได้เพื่อนำไปศึกษาต่อ แล้วความรู้นั้นจะเป็นประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อเรานำไปแชร์ให้คนอื่นสามารถเรียนรู้นะคะ เรียนรู้แล้วก็นำไปลงมือปฏิบัติต่อ พอเขาเกิดประสบการณ์ เกิดเทคนิค เขาก็ ถ่ายทอดความรู้นำมาเผยแพร่ให้คนอื่นเรียนรู้ แล้วก็ลงมือปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันเนี้ยมันจะทำเป็นวงเวียนชีวิตไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ไอตัวเนี้ยเขาเรียกว่าโมเดลเซกิเป็นโมเดลของการจัดการความรู้นะคะ คนทำนี่ก็คนอียิปต์เลยนะคะ โนนากะใช่ไหมอียิปต์อียิปต์โนนากะนะคะคิดอ่ะทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นอียิปต์เนาะโนนากะก็เป็นญี่ปุ่นอ่ะเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ โนนากะกับทาเคอุชินะคะเขาเป็น คนที่สร้างโมเดลเซกิโมเดลนี้ขึ้นมา แต่ถ้าเรามองแบบเนี้ย อาจจะมองยากนะว่ากระบวนการ เค เอ็ม เนี่ยความรู้ tacit กับ explicit มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังไงตามกระบวนการยังไง เดี๋ยวเรามาดู สร้างโมเดลให้มันง่ายๆ ถอดความรู้โมเดลให้มันง่ายๆขึ้นนะคะ อันนี้เลยโมเดล เค เอ็ม เค เอ็ม process ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกันก็คือ ดูลงมือทำสังเกต capture แชร์แล้วก็ learn ดูนี่หมายถึงอะไรคะ ไม่ใช่ยืนดูเฉยๆเนาะดูก็คือคนเนี่ยเราต้องลงมือทำลงมือทำให้เกิดประสบการณ์ หรือว่าสังเกตจากคนอื่น จนเกิดประสบการณ์ เมื่อลงมือทำแล้วนะคะ เราก็จะเกิดประสบการณ์ไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้รับทราบนะคะ แล้วก็มีการจัดเก็บองค์ความรู้ที่เป็น tacit ให้ออกมาอยู่ในรูปแบบ explicit ที่สามารถจับต้องได้ แล้วความรู้นั้นน่ะที่เราถ่ายทอดออกมามันจะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราไปแชร์องค์ความรู้ให้กับคนอื่น ตามแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็ให้คนอื่นนำความรู้ที่เราไปแชร์นั้นน่ะนำมาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติต่อไปนะคะ พอเขาลงมือเสร็จเขาก็จะเกิด ประสบการณ์ใหม่ๆ พอมีประสบการณ์ใหม่เขาก็จะถ่ายทอดประสบการณ์ จัดเก็บประสบการณ์ออกมาในรูปแบบ explicit แล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้เข้าถึงนำไปเรียนรู้ แล้วก็ลงมือทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นวงเวียนชีวิตอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะหลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ เราลองเราสังเกตเห็นอะไรได้จากที่คุณกีฮุนเขาลงมือทำหรือว่าทำอะไรดูบ้างคะ เดี๋ยวยังไงจะลองถามหน่อยถามถามสักคนหนึ่งมาช่วยกันถอดรหัสหน่อยว่าสิ่งที่คุณกีฮุนเขาทำนั้นน่ะทำอะไรกันไปบ้างเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันสักหน่อยดีกว่าว่า คุณซองกีฮุนเขาทำอะไรในเกมการแข่งแกะน้ำตาลนี้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยเขา ทำแล้วเขาสังเกตว่า เหงื่อของเขาเนี่ยทำให้น้ำตาลมันอ่อนตัวลงตอนที่แบบคนมันเครียดๆเนาะเหงื่อมันก็หยดลงบนแผ่นน้ำตาลติ้งอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้น้ำตาลอ่อนตัวลงแล้วเขาก็สังเกตว่า แผ่นน้ำตาลด้านหลังอ่ะมันบางกว่าน่าจะละลายได้ง่าย สังเกตเห็นเสร็จเขาจึงลงมือทำค่ะสังเกตแล้วก็ลงมือทำเลียแผ่นน้ำตาลเลียไปเรื่อยๆให้มันบางลงบางลงแล้วคนอื่นเห็นเขาก็ทำตาม ท้ายสุดแล้ว เขาสามารถแกะน้ำตาลออกมาเป็นแผ่นได้โดยไม่แตกหักเนาะแล้วก็ไม่ตายภายในเวลาสิบนาทีนะคะซึ่งไอตัวที่เขาทำลงลงไปเนี่ยมันเป็น best practice ที่คนอื่นเขาสังเกตและทำตามจน สามารถรอดพ้นจากวิกฤตการสิบนาทีนี้ได้นะคะก็อันนี้ก็คือเป็นการกระบวนการ เค เอ็ม หนึ่งในเกมไอตัว Squid Game นะคะ อ่าอยากจะถามทุกคนในห้องนี้หน่อยว่าสรุปแล้วว่าคุณกีฮุนเนี่ยได้ทำ เค เอ็ม ขั้นตอนไหนบ้างจากสี่ขั้นตอนที่เราได้คุยกันไปตอนเบื้องต้นนะคะยังไงเปิด Annotate แล้วก็ Stamp มาให้หน่อยค่ะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันสักนิดหน่อยค่ะว่าเขาทำขั้นตอนกันไหนบ้างนะเดี๋ยวยังไงมอสช่วยเคลียร์หน้าจอด้วยนะคะ อ่ะถ้าสังเกตถ้ากีฮุนนะคะสังเกตแค่ที่ตัวกีฮุนหมายเลขสี่ห้าหกผู้ชายคนนั้นน่ะเขาลงมือทำและสังเกตเขาทำขั้นตอนดูก็คือการลงมือทำและสังเกตอย่างเดียวเขา ทำแต่เขาไม่ได้ บอกคนอื่นเขาไม่ได้แชร์ต่อให้คนอื่นนะคะคนอื่นที่สามารถทำตามได้ก็คือคือเขาก็ไปสังเกตกับคุณกีฮุนถ้าเกิดว่า เขาทำแค่การลงมือทำอย่างเงี้ยเขาไม่ได้จัดเก็บเป็นคู่มือเอกสารแล้วก็เผยแพร่ให้คนอื่นได้ศึกษาเรียนรู้ต่ออย่างเงี้ยคนในในการแข่งขันครั้งต่อไปถ้า คุณกีฮุนไม่ได้ทำแบบเนี้ยในการแข่งขันครั้งต่อไปคนก็อาจจะไม่รอดเพราะว่าเขาไม่รู้เทคนิคของคุณกีฮุนมันยังเป็นแค่ tacit ที่อยู่ในตัวกีฮุนเท่านั้นเห็นไหมคะ กีฮุนทำอย่างเดียวไม่ได้บันทึกออกมาให้เป็นในรูปแบบ explicit หรือว่าแล้วก็ไปแชร์ ความรู้ให้คนอื่นได้ศึกษาเรียนรู้ต่อเขาทำอย่างเดียว เนาะก็จะเป็นแค่ tacit ที่อยู่ในตัวเขาคนที่เข้าแข่งขันในครั้งต่อไปก็จะไม่มีความรู้ในการแกะน้ำตาลนี้ก็อาจจะตายได้นะคะก็อันนี้คือขั้นตอนของการ การลงมือทำและสังเกตค่ะ อ่ะ ต่อไปเมื่อลงมือทำและสังเกตขั้นตอนหลังจากการลงมือทำและสังเกตจนเกิดประสบการณ์แล้วนะคะเราก็จะต้องเป็นการ ถอดความรู้นะคะเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์หรือว่าผลลัพธ์ให้ออกมาในรูปแบบ explicit ค่ะในทาง เค เอ็ม นะคะประสบการณ์ที่เราลงมือทำนั้นน่ะมันมีได้ทั้งสองแบบเมื่อเราประสบความสำเร็จหรือว่าทำแล้วบรรลุทำแล้วดีนะคะเราจะลงมือทำ ลงมือลงมือถอดความรู้ถอดความรู้ที่เรียกว่า best practice ให้คนอื่นสามารถทำต่อได้นะคะ หรือว่าในทางกลับกันทำทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผลลัพธ์ไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวผิดพลาดค่ะ เราจะดำเนินการถอดบทเรียนนะคะ หลายคนก็อาจจะได้ยินคำว่าถอดบทเรียนมาเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมารู้จักว่า ถอดความรู้แล้วก็ถอดบทเรียนเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อ่าการถอดความรู้หรือว่า best practice ก็คือการถอดความรู้ที่มันเป็น ผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็ให้คนอื่นสามารถทำตามต่อได้เป็นมาตรฐานนะคะ อย่างลองดูตัวอย่างทางซ้ายมือ อันนี้มันเป็น ตัวหลักปฏิบัติที่ทางรัฐบาลประกาศมาในการป้องกันโควิดนะคะ ดี เอ็ม เอช ที ที ถ้าเรายึดหลักปฏิบัติเนี้ยอย่างน้อยเราอาจจะห่างไกลโควิดนะคะ อาจจะห่างไกลโควิดได้นะคะ เป็นหลักปฏิบัติที่เป็น standard ที่ทุกหน่วยงานทุกคนเขาลงมือทำกันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งใครเคยขึ้นเครื่องบินบ้าง ตอนขึ้นเครื่องบิน ก่อนที่เครื่องจะ take off แล้วก็ landing อ่ะมันจะมี การทำอะไรบ้างคะ เนี่ยลองสังเกตดูนะคะ ตอนที่เวลาเราขึ้นเครื่องบินแอร์เขาจะบอกให้เราทำอะไรบ้างนะคะ อ่าให้ให้เรากรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยเปิดม่านหน้าต่าง แล้วก็ปรับเบาะ พนักพิงให้ตรงนะ อันนี้มันเป็นเป็น safety guide นะคะ เป็นการเป็นมาตรฐานของทุกสายการบินทั่วโลกเลยที่เขาทำกันค่ะว่าทำแบบเนี้ยเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา มันเป็น safety เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเกิดว่า มีอะไรฉุกเฉินเราจะได้รับทราบรับรู้เนาะ มันก็คือเป็น best practice ที่ สายการบินทั่วโลกเป็นมาตรฐานที่สายการบินทั่วโลกเขาทำกันค่ะ อันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างของ best practice อันหนึ่งนะคะ ไอตัวเปิดหน้าต่างคาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ปรับพนักพิงให้ตรงอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ต่อไปถอดบทเรียนทุกคนก็น่าจะรู้จักเลย มีสองกรณี อันแรกเลยการถอดบทเรียนหมูป่า สองสาม ปีที่แล้ว มีหมูป่าอะคาเดมี่ติดอยู่ในถ้ำนะคะ แล้วก็มีวีรบุรุษหนึ่งคนนะคะ ที่เข้าไปช่วยแล้วก็เกิดการเสียชีวิตขึ้นมาเนาะทุกคนก็น่าน่าจะรู้จักดีค่ะ ก็ ตัวเนี้ย การดำน้ำในถ้ำ คนเขาทำกันอยู่แล้ว มีการดำน้ำในถ้ำอยู่แล้ว แต่การดำน้ำในถ้ำแล้วไปช่วยเหลือคนออกมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครทำกันเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการสูญเสีย หลากหลายเลย แล้วก็ใช้เวลายาวนานมาก ก็เลยมีการถอดบทเรียนว่าเวลาเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเราต้องทำยังไง แล้วก็ อย่าทำอะไรนะคะอ่าและอีกอันหนึ่งทุกคนน่าจะ เห็นข่าวทุกๆวันนี้เลย หมอกระต่าย หมอกระต่าย เรื่องบิ๊กไบค์ขับชนคนทางม้าลายเนาะ ตรงเนี้ยก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ ตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยมีการถอดบทเรียนเรื่องของกฎหมายจราจรทางทางในประเทศไทยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ถอดบทเรียน การถอดบทเรียนเนี่ยเป็นการถอดข้อผิดพลาด เพื่อให้คนอื่นไม่สามารถทำตามอีก หรือว่า ถอดมาเพื่อไม่อยากให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกนะคะ การถอดบทเรียนเนาะอย่างยกตัวอย่างอีกอันนึงใกล้ๆตัวเลยเวลาเราทำนวัตกรรมในแต่ละปีอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มนวัตกรรมเคยทดลองทำอะไรแล้วไม่ได้ผล เราต้องเมื่อเราทำอะไรแล้วล้มเหลวไม่ได้ผลนะคะ เราควรจะ ดึงถอดกระบวนการถอด lesson learn ของเราออกมาเนี่ยเขียนให้เป็น ทำออกมาในรูปแบบ explicit ให้คนอื่นได้ศึกษาเรียนรู้ต่อ เพื่อเขาจะไม่ได้นำสิ่งที่เราไปทำเนี่ยไปทำซ้ำอีกทำแล้วเสียเวลาอย่าทำอีก เราก็ต้องทำการถอดบทเรียนในสิ่งที่เราทำให้เขาได้รับทราบนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ถอดความรู้และถอดบทเรียนค่ะ อ่ะเรามาดูเครื่องมือที่เรามาจะใช้ในการถอดประสบการณ์เลย เวลาเราจะดึง tacit ออกมาจากตัวคนเนี่ย เราจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างอ่ะ มีอยู่สี่ตัวเลยที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยก็คือการแสดงบทบาทสมมุตินะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นพนักงาน อยู่ front อยู่ front แล้วต้องเจอลูกค้าบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเจอลูกค้าเหวี่ยงวีน แล้วก็มีพี่คนนึงพี่สมหมายเขาเป็นพี่ที่สามารถ take care ดูแลลูกค้าให้สามารถสงบอารมณ์ลงได้อย่างเงี้ย เวลาเรา อยากจะให้พี่เขาถอดความรู้ออกมาอย่างเงี้ย เราจะไปดึง tacit ออกมาเนี่ย เราควรจะให้พี่เขาแสดงบทบาทสมมุติดูนะ เราจะได้มองเห็นท่าทางน้ำเสียงของพี่เขาว่าเป็นยังไงบ้างนะคะนี่ตัวอย่างของบทบาทสมมุติ หรือว่าการใช้เทคนิคเล่าเรื่องค่ะ เล่าเป็นขั้นเป็นตอน เล่าประสบการณ์ต่างๆที่เราเคยทำมานะคะ อีกอันนึงก็คือการระดมสมองนี่คือช่วยช่วยกันอยู่ในกลุ่ม ช่วยกันระดมสมองออกมา แล้วก็จะได้รู้ว่าความรู้ หรือว่าประสบการณ์ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นการสัมภาษณ์ค่ะ เหมือนที่พี่เอได้บอกไปเบื้องต้นนะ คนคนที่อยู่ในองค์กรเนี่ย คนอายุมากๆเนี่ยที่กำลังจะเกษียณเนี่ยค่ะ องค์ความรู้ของเขาอยู่ในตัวเยอะมากๆเลย แล้วจะต้องมีการไปสัมภาษณ์ไปถอดความรู้จากตัวเขาออกมานะคะ แล้วก็เก็บไว้ อ่ะแล้วเราจะเก็บ ยังไง วิธีการเก็บประสบการณ์เทคนิคผลลัพธ์ต่างๆ ที่เราทำได้ดีหรือว่าไม่ดีนั้นน่ะ เราจะดึงจาก tacit ให้อยู่ในรูปแบบ explicit ยังไงนะคะ แล้วก็เก็บ เก็บให้อยู่ในรูปแบบ explicit โดยการบันทึกเสียงก็ได้ หรือว่าจะถ่ายวิดีโอก็ได้ หรือว่าจะเขียนบันทึกก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสาม อันนี้เป็นตัวอย่างสามตัวนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยในการดึงความรู้ให้มาเก็บอยู่ในรูปแบบ explicit ค่ะ อ่า จบกระบวนการของการ capture ไปแล้ว การ capture ก็คือการถอด ความรู้จากประสบการณ์ที่เป็น tacit ออกมาให้เป็น explicit ให้ออกมาเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะคะ เมื่อเรามีความรู้ที่สามารถจับต้องได้แล้ว มันจะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราแชร์ความรู้ให้คนอื่นเข้ามาใช้นะคะ การแชร์ความรู้เนี่ย เราจะอันเนี้ยยกตัวอย่างจะมี แหล่งความรู้อยู่ สอง ประเภทก็คือออนไลน์ offline database ก็เป็นสมุดตำราในห้องหนังสือนะคะ หรือว่า online database อย่างที่เรารู้จักเลยก็คือ YouTube TikTok พันทิป แล้วก็ในองค์กรของเราก็มีนะคะ database เกี่ยวกับการจัดการความรู้ก็คือระบบบริหารจัดการความรู้ของกฟผนั่นเอง อีกอันนึงก็ระบบบริหารจัดการความรู้ของกฟผค่ะ อย่างที่พี่เอได้พูดไปเบื้องต้นแล้ว ความรู้ของเราอ่ะคนเรามีเป็น สามหมื่น กว่าคน แล้วก็องค์ความรู้กระจัดกระจายไปทั่วองค์กร บางครั้งก็อาจจะต้องไปหาคุณปักที่บางปะอินไปหาความรู้พี่นัทที่อ่างทองอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีประสบการณ์เป็น tacit แล้ว แล้วก็ถอดออกมาให้เป็นรูปแบบ explicit จัดเก็บเป็นหมวดหมู่ซะ แล้วก็เอาเผยแพร่ในระบบขององค์กรให้คนอื่นได้สามารถนำไปศึกษาเรียนรู้ต่อได้นะคะ ตัว พี อี เอ เอ่อตัวระบบจัดการความรู้ของ พี อี เอ เนี่ยตอนนี้อยากจะมาพูดหน่อยนึงว่ามันมีอยู่ทุกคนก็น่าจะเคยใช้อยู่เนาะมันจะมีตอนนี้มันมีสองระบบ อันนี้เป็นหน้าตาแบบนี้เป็นระบบเก่านะคะ เวลาเราอยากจะรู้ความรู้อะไรเกี่ยวกับ ในองค์กรเราเนี่ยความรู้ด้านมิเตอร์ ด้านการตรวจสอบหม้อแปลงอะไรเงี้ยเราสามารถไปค้นหาในระบบนี้มันเป็นคล้ายๆ search engine เลยก็คือเข้าไปใส่ wording ที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีความรู้ที่คนเขาทำเก็บมาในรูปแบบตำราพรึบอยากรู้อันไหนก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำมาใช้ได้ค่ะ อีกอัน อันนี้เป็นรูปแบบใหม่ที่องค์กร กำลังจะเริ่มใช้นะคะ อีกหน่อยเขาก็ตอนนี้เขาก็เริ่มประกาศใช้แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ได้ได้ง่ายเหมือนกันนะคะ หน้าตาแบบ user friendly สามารถใช้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ แบ่งความรู้เป็นหมวดหมู่ไว้เช่นเดียวกันค่ะ ความรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับองค์กรเราก็สามารถเข้าไปค้นสืบค้นได้ที่ เค เอ็ม เอส ได้หรือว่า เค เอ็ม ซี ได้นะคะ อ่าหลังจากกระบวนการที่สามกระบวนการสุดท้ายแล้วก็คือกระบวนการศึกษาเรียนรู้เมื่อเราลงมือทำและสังเกตแล้ว ถอดความรู้ออกมาในรูปแบบ explicit แล้ว แล้วก็เผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ แล้วก็ มาถึงขั้นตอนนี้ค่ะ เป็นขั้นตอนที่คนอื่นๆนำตัว explicit ของเราอะที่เราแชร์เอาไปศึกษาเรียนรู้ต่อนะคะ ศึกษาเรียนรู้เพื่ออะไร เขานำไปศึกษาเรียนรู้เพื่อต่อยอด งานของตัวเองนะคะ เพื่อพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนางานลดข้อผิดพลาด ถ้าเกิดว่าเราไปเจอตัว องค์ความรู้ที่เป็น lesson learn อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาศึกษา lesson learn เหล่านั้นเพื่อลดข้อผิดพลาดที่เราทำมาได้นะคะนี่ก็เป็นศึกษาเรียนรู้ สรุปเลยตัว เค เอ็ม กระบวนการ เค เอ็ม ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็เลยก็คือการลงมือทำและสังเกตจนเกิดประสบการณ์นะคะ ลงมือทำและสังเกตประสบการณ์อยู่ภายในตัวคนเองเนี่ยแหละ หลังจากนั้นเราก็ไปถ่ายทอดให้คนอื่นทราบด้วยการจัดเก็บองค์ความรู้ให้เป็นรูปแบบ explicit ซะ แล้วแชร์ให้คนอื่น มันจะเป็นประโยชน์ให้คนอื่นก็ต่อเมื่อเราแชร์ให้เขารับทราบเนาะ แชร์เสร็จคนอื่นก็นำความรู้ที่เราแชร์นั้นอะไปศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ลงมือทำสังเกต ลงมือทำจนเกิดประสบการณ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำการถอดความรู้จัดเก็บให้เป็น explicit ซะ แล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ ลงมือทำอย่างเงี้ยทำต่อไปเรื่อยๆ เป็นวงเวียนอย่างนี้ เป็นวัฏจักรค่ะ เค เอ็ม มันจะเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เมื่อ ทำแบบนี้แหละองค์กรเราก็จะมีความรู้สั่งสมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็กลายเป็นองค์กรแห่งความเรียนรู้ค่ะ อ่ะมาถึงช่วงอีกอันหนึ่งหลังจากที่เราเรียนรู้กระบวนการครบทั้งหมดสี่กระบวนการแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนมาดูคลิป Squid Game อีกทีเกตัวเกมนี้มันเป็นเกมชักเขย่อเนาะ มันมี เทคนิคอะไรในเกมนี้เดี๋ยวมาให้มาดูนะคะ อยากจะให้ทุกคนลองสังเกตคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเมื่อดูคลิปเสร็จเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Breakout Room กันไปแชร์ความรู้กันนะคะ ไอตัวเกมชักเขย่อเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น อ่ามันจะมีอยู่สองทีมเนาะทีมหนึ่งเป็นผู้ชายที่ร่างกายเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยร่างกายแข็งแรงบึกบึนกำยำและอีกทีมหนึ่งทีมหนึ่งก็จะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็คนแก่อย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ถ้าในทางความเป็นจริงเนี่ยค่ะ คนคนที่จะสามารถชนะได้มันน่าจะเป็นคนที่บึกบึนกำยำมากกว่าเนาะแต่คุณตาคนเนี้ยเขาเคยแข่งชักเขย่อมาแล้ว แล้วก็สามารถชนะมาแล้วนะคะ เขาก็เลยมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับคนในทีมว่าจะทำยังไงให้การแข่งขันชักเขย่อของเราชนะ แล้วเราจะไม่ตายในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะคะ คลิปจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้เข้าไปใน Breakout Room นะคะ ไปช่วยกันถอดความรู้ที่คุณตาเขาพูดกัน อันนี้เราเป็นเข้าถึงกระบวนการถอดความรู้แล้วว่าคุณตาไปถอดเทคนิคทาสิทธิ์ของเขาละว่าเขาทำอะไรบ้างเราจะถอดออกมาเนาะแล้วก็ตอนนี้ทุกคนนะคะ ลองสังเกตที่หน้าชื่อตัวเองนะ จะมีตัวเลขอยู่นะคะ เราจะส่งเข้าไปใน Breakout Room แต่ละกลุ่มนะคะ หลังจากออกมาแล้วก็ มาคุยกันว่า ได้เทคนิคอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีในห้องใหญ่นะคะ เดี๋ยว จะมีปุ่มจอยขึ้นมานะคะ ให้ทุกคนกดปุ่มจอยเพื่อเข้า Breakout Room ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมานะคะ ทุกคนก็น่าจะกลับมากันแล้ว หลายท่านน่าจะ ถอดประสบการณ์ของคุณตาได้เยอะเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ถอดรหัส Squid Game กันหน่อยว่าคุณตาเขาได้เล่าเรื่องราวในอดีตยังไงบ้าง จากคลิปที่เราดูเนาะคุณตาเขาได้ถ่ายทอดประสบการณ์ในการแข่งขันชักเขย่อโดยใช้เครื่องมือการ Storytelling ให้กับคนในทีมได้ทราบนะคะ เรื่องเล่าเล่าเรื่องราวในอดีตเป็นขั้นเป็นตอนว่าเขาทำยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มถามหน่อยค่ะว่าแต่ละกลุ่มถอดรหัสสิ่งที่คุณตาเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยกันหน่อยว่า เทคนิคที่คุณตาเขาทำในการแข่งขันชักเขย่อแล้วชนะเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเหมือนที่พี่เชิดพูดก็เลือกผู้ที่แข็งแกร่งไว้ข้างหน้าสุดนะคะ เป็นคนที่หน้าสุดเลย แล้วก็อันที่สองการเลือกคนเนี่ยค่ะ อยู่หน้าแถวแล้วก็หลังแถวเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราก็เลือกคนที่แข็งแกร่งไว้หน้าสุด แล้วก็คนที่มีพละกำลังไว้อยู่หลังสุดนะคะ อ่าการ การจับเชือกด้วยให้ยืนสลับฟันฟ้า สลับฟันปลาซ้ายขวานะคะ แล้วก็หนีบเชือกใต้รักแร้วางเท้าทั้งสองไปข้างหน้านะคะ อีกเทคนิคนึงก็คือใน สิบ วินาทีแรกเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ให้เอนตัวไปด้านหลังเป็นมุม เก้าสิบ องศา ตรงเนี้ยก็เหมือนจะเป็นการหลอกให้คู่ต่อสู้เขาแบบ เอ้ยทำไมมันไม่ไปสักทีถ่วงเวลาเขาพอได้จังหวะก็ค่อยดึงกลับมาค่ะอ่าอันนี้อยากให้ทุกคนเปิดฟังก์ชัน annotate ขึ้นมาอีกทีนึงค่ะ เราจะมาสรุปกันหน่อยว่า หลังจากดูคลิปเนี่ย คุณตา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาได้ทำ เค เอ็ม ไปขั้นตอนไหนบ้างครับ อันดับแรกเลยคือเขาก็ได้ทำการดูเนาะ คือเขาเคยทำการแข่งขันชักเขย่อมาแล้ว ทำจนเกิดประสบการณ์มาแล้ว ทำลงมือทำด้วยตัวเองมาแล้ว แล้วก็ มีการแชร์ให้คนอื่นนี่แชร์ให้คนอื่นได้สามารถทำตามได้เล่าให้ลูกทีมฟัง แล้วก็มีการให้คนอื่นสามารถเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำไปพร้อมๆกันนะคะ แต่เขาไม่มีการ capture ก็คือการจัดเก็บให้เป็นรูปแบบ explicit เนาะ ถ้าเกิดว่า เขาได้แค่เล่าเรื่องเป็น storytelling มาแชร์ให้คนอื่นฟัง แต่เขาไม่ได้จัดเก็บในรูปแบบให้เป็น explicit ให้คนรุ่นรุ่นหลัง มาศึกษาต่อไปได้ ถ้าเหมือนกันในกรณีที่เกิดว่ามีการแข่งขันอีกครั้งต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่มีเอกสารไม่มีตำราคนที่แข่งครั้งเนี้ย จบแล้วก็จบไปเลย มันอยู่ในตัวเขาเลย มันไม่มีเป็นเอกสาร explicit ออกมาให้คนอื่นได้มาศึกษาตามเนี่ยค่ะ คนแข่งขันครั้งต่อไปก็อาจจะ ไม่รอดเหมือนครั้งนี้ก็ได้ ในเหมือนอย่างในองค์กรเราเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ที่กำลังกำลังจะเกษียณอายุนะคะ เขา ทำ มีประสบการณ์อะไรเนี่ย แต่ไม่มีการไปจัดเก็บความรู้ของเขาให้ออกมาในรูปแบบ explicit นะคะ คนอื่นในรุ่นรุ่นหลังอ่ะก็ไม่สามารถจะนำเทคนิคหรือว่าประสบการณ์ของเขามาที่มันประสบความสำเร็จอ่ะมาทำงานต่อๆไปได้ ความรู้ก็จะสูญหายออกไปจากองค์กรเลยค่ะ ก็ขอสรุปใน section นี้นะคะ เรื่องของกระบวนการจัดการความรู้ก็อยู่มีอยู่สี่กระบวนการนะคะ ลงมือทำและสังเกต นะคะ ถ่ายทอดประสบการณ์ให้ออกมาในรูปแบบ explicit แล้วก็เป็นจะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราแชร์ให้คนอื่นได้รับทราบ เพื่อนำไปศึกษาเรียนรู้ คนที่ศึกษาเรียนรู้เขาก็นำลงมือทำและสังเกตทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เป็นกระบวนการนะคะ เป็นวัฏจักรต่อไปเรื่อยๆ ความรู้ก็จะเป็นเกลียวความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ความรู้ขององค์กรก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราก็จะมีฐานข้อมูลฐานความรู้มากขึ้นนะคะ การลงมือทำก็คือการ สังเกตเพื่อให้เกิดประสบการณ์ค่ะ การ capture แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ออกมาผลลัพธ์ที่ดีทั้งดีและไม่ดีทั้งประสบความสำเร็จและล้มเหลวนะคะ ถ่ายทอดมาโดยใช้เครื่องมือต่างๆ อย่างเช่น storytelling หรือว่าการสัมภาษณ์ การแสดงบทบาทสมมุติ แล้วก็จัดเก็บให้อยู่ในรูปแบบ explicit ซะเพื่อให้คนอื่นสามารถ นำไปอ่านหรือว่าไปเรียนรู้ต่อได้ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราแชร์ให้คนอื่นได้เข้าศึกษาทางช่องทางต่างๆนะคะ แล้วสุดท้ายสุดเลยคนที่จะใช้ความรู้ก็นำความรู้ที่เป็น explicit จากช่องทางต่างๆนั้นนะมาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ไปลงมือทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเกิดประสบการณ์แล้วก็มาทำถ่ายทอดประสบการณ์เป็นวงเวียนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อ่ะเดี๋ยว จบ section การไปเที่ยวอียิปต์แล้วเดี๋ยวเราจะส่งทุกคนไปซื้ออุ้งตีนหมีขาวหน่อย ไปซื้อของฝากกลับบ้าน ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานหน่อย เราจะ check out กันที่ทวีปแอนตาร์กติกาค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ตอนนี้อยู่แอนตาร์กติกาแต่ข้างหลังยังดันจะเป็นอียิปต์ <laughs> ยังเป็นอิตาลีเหมือนเดิม หิมะตกครับ โอ้มีความหนาวเบาๆอ่ะทุกคนเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะช่วยกันสรุปนิดนึงนะครับ สรุปแล้วเนี่ยกระบวนการในการจัดการความรู้มีกี่ขั้นมีกี่กระบวนการมีกี่ขั้นตอนครับ กระบวนการในการจัดการความรู้มีกี่ขั้นตอนพิมพ์มาให้หน่อยฮะ พิมพ์มาให้หน่อยครับในช่องแชทก็ได้ครับมีกี่ขั้นตอนนะมีกี่ขั้นตอน การจัดการความรู้มีกี่ขั้นตอนครับพิมพ์มาในช่องแชทให้หน่อยครับการจัดการความรู้มีกี่ขั้นตอนครับ อ่ามีสี่ขอบคุณพี่เชิดครับช่วยพิมพ์หน่อยฮะช่วยอ่ามีสี่ขั้นตอนถูกไหมการจัดการความรู้อ่ะมันเป็นกระบวนการนะทุกคนมันเป็นกระบวนการมันจับต้องไม่ได้เนาะมันเป็นกระบวนการนะครับเวลาเราเอาไปใช้อ่ะเราจึงต้องใช้ร่วมกับเครื่องมือต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการทำ storytelling คือการเล่าเรื่องหรืออะไรเงี้ยนะครับ กระบวนการมันจริงๆมีแค่สี่ขั้นตอนนะครับมีขั้นตอนอะไรบ้าง ดูแล้วก็ capture capture แล้วก็แชร์แชร์ไปทำไมให้คนอื่นเอาไปเรียนรู้นั่นเองนะครับโอ้ยหนาวจังเลยนะฮะเราช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเราจะ check out กันนะครับ วันนี้เรารู้แล้วนะครับว่า ความรู้เนี่ยทำไมเราต้องจัดการเนาะเพราะมันกระจัดกระจายเนาะเออ จัดการเนาะจัดการแล้วก็เป้าหมายมันคืออะไรเราจัดการความรู้กันไปเนี่ยจริงๆเราก็ต้องการที่จะไปเพิ่ม productivity ให้กับองค์กรนั่นแหละเนาะ โดยดูจากสามสิ่งเนาะ productivity ความรู้เราอ่ะมันสามารถไปช่วยให้ ไปลดค่าใช้จ่ายหรือไปประหยัดเงินได้ไหมเนาะเอาไปใช้แล้วมันประหยัดเงินได้ไหมความรู้ของเรามันเอาไปใช้แล้วไฟดับไฟตกมันลดลงหรือเปล่าเนาะหรือว่า มันสามารถทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นไหมอย่างนี้เป็นต้นความรู้ของเราเอาไปพัฒนาคนอื่นเอาไปใช้แล้ว ข้อร้องเรียนมันลดลงไหมหรือความพึงพอใจของลูกค้ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคแล้วนั่นเป็นเป้าหมาย นะครับการจัดการความรู้มีสี่กระบวนการนะครับเมื่อกี้นี้เราทวนกันไปแล้วเนาะ แต่ละกระบวนการนะครับก็จะใช้เครื่องมือนะครับจะใช้เครื่องมือนะครับซึ่งเราก็เรียนรู้ไปแล้วเนาะอย่างการ ถอดความรู้นะครับถอดความรู้ เราก็จะต้องใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องต่างๆนะครับ การถอดความรู้มีอยู่สองแบบเนาะหนึ่งก็คือถอดถอดความรู้ออกมาเลยนะครับเราเรียกว่าการ ค้นหา best practice อีกอันหนึ่งเรียกว่าการ ถอด ข้อผิดพลาดหรือถอดบทเรียนนะครับก็คือการไปเรียนรู้สิ่งที่ผิดพลาดนะครับเพื่อเอามาเผยแพร่ให้คนอื่นไม่ทำผิดซ้ำอย่างเช่นเรื่องของไวรัสอย่างนี้เป็นต้นเราควรจะเข้าไปถอดความรู้นะครับเราเอามาเผยแพร่กับคนในองค์กรได้เข้าใจเนาะเมื่อกี้เราเรียนรู้สถานการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นกับองค์กรมาแล้วนะการที่มีแต่ความรู้ไปกองไว้แล้วคนไม่ใช้ มันเป็นการจัดการความรู้ไหมครับมันตายนะครับไม่เกิด cycle พอไม่เกิด cycle ปุ๊บมันไม่มีผลลัพธ์ครับ productivity ก็ไม่เกิด เนาะแบบนี้เขาก็ไม่เรียกว่า ไม่ใช่การจัดการความรู้แหละเนาะมันมันไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดีการจัดการความรู้จะต้องเกิดผลลัพธ์ที่ดีเนาะ เอาไปจัดการในกระบวนการ ภายในองค์กรแล้วต้องเกิด ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นด้วยครับขอบคุณคำถามครับมีอื่นๆอีกไหมครับถ้าไม่มีแล้วผมขอหนึ่งข้อนะทุกคนขอหนึ่งข้อครับขอหนึ่งข้อเนาะวันนี้เราจะเอาอะไรไปใช้บ้างเนาะวันนี้เราได้อะไรไปที่เราคิดว่าเราเอาไปใช้ได้บ้างพิมพ์ลงมาในช่องแชทให้หน่อยทุกคนครับขอทุกคนเลยเพราะว่าเป็นการ check out เนาะผมจะเช็คชื่อนะครับเอามาช่วยพิมพ์ให้หน่อยฮะเป็นการ reflection ส่งต่อให้น้องมอสเลยนะครับในส่วนของผมคงจะรอ reflection จากทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวส่งต่อให้น้องมอสอธิบายนะครับเชิญน้องมอสครับ